สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดชครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในข้อสอบเป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วเนาะ มาดูต่อกันเลยนะคะ ข้อที่ ยี่สิบแปด ข้อใดจัดเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าคืออะไรคือบอกเฉยๆนะคะ แจ้งให้ทราบเฉยๆแค่นั้นเองนะคะ ข้อกอไก่ค่ะ เขาบอกว่าเด็กน้อยนอนอยู่ในเปล เด็กน้อยนอนอยู่ในเปล แจ้งให้ทราบเฉยๆไหมอ่ะใช่ใช่ก็วงไว้ ข้อควายค่ะ วันนี้เธอไม่ได้มาโรงเรียน อันนี้ก็บอกเฉยๆแต่เห็นอะไรไหม ถ้ามันมีคำว่าไม่แปลว่าอะไร แปลว่าอันนี้เป็นปฏิเสธใช่ไหมอ่ะถ้าเป็นมีคำว่าไม่ใช่ไหมคะ ก็จะจัดว่าเป็นประโยคปฏิเสธเนาะ ถ้าเป็นบอกเล่าก็จะเป็นบอกเล่ามา เป็นเรื่องเป็นราวมา แต่อันนี้คือปฏิเสธว่า วันนี้เธอไม่ได้มาโรงเรียน ต่อมาค่ะ ใครเคยเห็นปลาฉลามบ้าง ใครเคยเห็นปลาฉลามบ้าง อันนี้บอกเล่าไหม ไม่ใช่ อันนี้เรียกว่าคำคำถามนะคะ ต่อมา เขาออกไปทำงานแล้วหรือยัง คือต้องการทราบว่าเขาที่ว่านี้ออกไปทำงานแล้วหรือว่ายังไม่ออกไป อันนี้ต้องการทราบใช่ไหม แปลว่าเป็นประโยคอะไร ต้องการ อ่า เป็นประโยคคำถามนะคะ ต้องการคำตอบนั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคที่เป็นประโยคบอกเล่าคือ ประโยคกอไก่นะคะ เด็กน้อยนอนอยู่ในเปล จบ ต่อมา หาประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธก็จะมีคำว่าอะไรคำเดียวเน้นๆเลยคือคำว่าไม่ นะคะคำว่าไม่ ข้อกอไก่บอกระวังของแตก ระวังของแตกเป็นปฏิเสธไหม ไม่ได้เป็น สมชายเป็นคนดี ประโยคอะไร ประโยคบอกเล่าบอกเฉยๆนะคะ แจ้งให้ทราบ คุณแม่ไม่ได้ไปตลาด คุณแม่ไม่ได้ไปตลาดปฏิเสธไหม ปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธว่าแม่ไม่ได้ไปตลาดไง ต่อมางองูค่ะ เมื่อไหร่รถไฟจะมา เมื่อไหร่รถไฟจะมา อันนี้เป็นคำถามไหม ต้องการคำตอบ ต้องการคำตอบนะคะ เป็นคำถามถามว่าเวลาตอนไหนที่รถไฟจะมานั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคปฏิเสธคือขอไข่นะคะ คุณแม่ไม่ได้ไปตลาด ต่อมา ข้อใดไม่ใช่ประโยคขอร้อง ย้ำอีกทีว่าอันที่ไม่ใช่ประโยคขอร้อง ถ้าเป็นประโยคขอร้องก็จะแบบว่าพูดดีๆหน่อยนึง มักจะมีคำว่าอะไร มักจะมีคำว่ากรุณานะคะ กรุณา มีคำว่าช่วย มีคำว่า อะไรอีก มีคำว่า วาน อ่า มีคำว่าวาน วานที่ไม่ใช่ปลานะ วานที่แปลว่าวัน วานแปลว่าช่วยนะคะ หรือโปรด เออ โปรดด้วยนะคะ แบบนี้ก็ได้ อ่ะ มาดูกันว่าอันไหนที่ไม่ใช่ประโยคขอร้อง ก็ไก่บอกกรุณาแต่งกายด้วยชุดสุภาพ เห็นคำว่าอะไร เห็นคำว่ากรุณา กรุณาแบบนี้แปลว่าเป็นประโยคขอร้องตัดทิ้งเลย เพราะเขาหาอันที่มันไม่ใช่ประโยคขอร้อง ข้อขอไข่ คุณช่วยไปซื้อกาแฟให้ผมหน่อย เห็นคำว่าช่วยใช่ไหม ก็คือเป็นการรบกวนว่าช่วยซื้อกาแฟให้หน่อยนั่นเองนะคะ ถือเป็นขอร้องไหม ถือว่าเป็นขอร้อง งองู ช่วยเก็บผ้าให้แม่หน่อยนะ ช่วยเก็บผ้าให้แม่หน่อยนะ เออ เห็นคำว่าช่วยตัดทิ้งไปเลย เหลือคอควายค่ะ คอควายจริงหรือเปล่า คอควายบอกว่าเขาพาเธอไปเที่ยวทะเล เขาพาเธอไปเที่ยวทะเล เป็นประโยคอะไร ขอร้องไหม ไม่ใช่ เป็นประโยค ประโยคบอกเล่าเฉยๆนะคะ ว่าเขาพาเธอไปเที่ยวทะเล แจ้งให้ทราบนั่นเอง ต่อมา เธอต้องตั้งใจเรียนนะ เป็นประโยคชนิดใด เธอต้องตั้งใจเรียนนะ เห็นคำว่าต้องไหม ต้องเนี่ยมันเป็นประโยค เอ่อ เป็นคำที่ค่อนข้างจะบังคับเลย เพราะฉะนั้นจัดเป็นประโยคอะไร มีบอกเล่าคำสั่งขอร้องและแสดงความต้องการ ใช่แสดงความต้องการไหม ไม่ใช่นะคะ เป็นประโยคคำสั่ง อ่า ถ้าสมมุติเขาบอกว่าเธอตั้งใจเรียน อันนี้บอกเล่า เธอ เอ่อ เธอ เธอช่วยตั้งใจเรียนหน่อย อันนี้เป็นขอร้อง แต่อันนี้บอกเธอต้องตั้งใจเรียนเป็นประโยคคำสั่งนั่นเองนะคะ ต่อมา สามสิบสอง ข้อใดคือเครื่องหมายปรัชนีหรือว่าเครื่องหมายคำถาม อันไหนที่เราจะใส่ข้างหลังคำถามเป็นคำถามมาอย่างเช่น เอ่อ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้ กี่ โมง แล้วปุ๊บ แล้วเราต้องใส่เครื่องหมายอะไร ใส่เครื่องหมายตกใจไหมแบบนี้ไหม กี่โมงแล้ว อ๋อไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เครื่องหมายตกใจ ปรัชนีมันจะเป็นเครื่องหมายไง เป็นแบบนี้หรือเปล่า ฟึบฟึบ ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ประกาศ วงเล็บหรือเปล่านะคะ ลิขิต ไม่ใช่นะคะ เหลืออันเดียวแล้ว เหลืออันเดียวนะคะ ที่จะใช้เป็นเครื่องหมายคำถามก็คือ ข้ององูนั่นเองนะคะ ปรัชนีเครื่องหมายคำถามก็จะเป็นงองอแบบนี้แหละนะคะ แล้วก็จุดจึ๊กลงไปเรียบร้อยเนาะ โอเค ต่อมาค่ะ ข้อ สามสิบสาม สามสิบสาม เครื่องหมายใดใช้ขีดใต้คำ ใช้ขีดใต้คำหรือข้อความเพื่อเน้นให้ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นเขามีอย่างเงี้ย เรามาปุ๊บขีดใต้คำเพื่อเน้นให้ชัดเจน อ่ะ ก็ไปขีดใต้คำ ไอ้เส้นยาวๆใต้คำแบบนี้ที่เขาเรียกว่าขีดเส้นใต้เนี่ย ถ้ามันเป็นเครื่องหมายวรรคตอนเขาเรียกว่าอะไร มียัตติภังค์นะคะลิขิต สัญญประกาศและอัญญประกาศ อัญญประกาศหรือว่าเครื่องหมายคำพูดก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ จืดๆแบบนี้ แล้วก็เว้นให้พูด นะคะลิขิตคืออะไร คือวงเล็บ ยัตติภังค์กับสัญญประกาศเป็นไง ยัตติภังค์คือเครื่องหมายขีด ขีดตรงกลางระหว่างระหว่างคำนะคะ อย่างเช่น กขีด ก็คือกอไก่ถึงหอนกฮูก อันนี้เรียกว่าเครื่องหมายยัตติภังค์ ส่วนสัญญาประกาศก็จะเป็นขีดเส้นใต้ยาวๆนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสัญญาประกาศ โอเค ต่อมาค่ะ ข้อ สามสิบสี่ คุณปู่ครับ ผมสอบได้ที่หนึ่งควรใช้เครื่องหมายใด มันเป็นประโยคคำพูดมาให้แบบนี้ใช่ไหมคะ การที่เป็นคำพูดแบบนี้เราต้องใช้เครื่องหมายใด ถ้าเป็นคำพูดอย่างเช่นเคยอ่านหนังสือใช่ไหมในภาษาพาทีอย่างนี้ใช่ไหมคะ เป็นคำพูดของตัวละครเขาใช้เครื่องหมายแบบยึกยึกนี่แบบนี้ หรือว่าที่เรียกว่าอัญญประกาศนะคะ ข้อขอไข่ ถ้าเราไปใส่เครื่องหมายนี้ปรัชนีเข้าไป มันจะกลายเป็นว่าคุณปู่ครับ ผมสอบได้ที่หนึ่งแบบงงๆเลยนะ ใส่เครื่องหมายคำถามเข้าไป หรือว่าถ้าใส่ปยานใหญ่เข้าไป คุณปู่ครับผมสอบได้ที่หนึ่งและอื่นๆ อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะคะ ส่วนวงเล็บนี้ก็ไม่ใช่เลยเป็นไปไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น สามสิบสี่ ควรใช้เครื่องหมายใด ควรใช้เครื่องหมายคำพูด หรือว่าอัญญประกาศนั่นเอง ต่อมาข้อ สามสิบห้า ค่ะ รัชกาลที่ห้าสอบถามข้อมูลเรื่องเงาะป่า เงาะป่าอยู่ในวรรณคดีลำนำนะคะ ที่อ่านมาเลย จากใคร จากลำหับไหม ลำหับเป็นตัวละครไม่ใช่ จากสมพลาไหม ไม่ใช่ จากไม้ไผ่ไหม ไม่ใช่ จากใคร เหลือคนเดียวจากคนังนะคะ คนังก็คือได้มีการนำมาเลี้ยงใช่ไหมคะ เลี้ยงรัชกาลที่ห้า เอาคนังมาเลี้ยงปุ๊บ แล้วก็สอบถามว่าเงาะป่าเขาทำอะไรกันยังไงยังไงนะคะ แบบนี้นั่นเอง ต่อมา สามสิบหก ค่ะ สามสิบหก บอกว่าเรื่องราวของเงาะป่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องใด เรื่องราวของเงาะป่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องใด ก็ไก่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเผ่าซาไกไหม ซาไกก็คือเงาะป่าใช่ไหม เกี่ยวไหมคะ เกี่ยว เพราะว่าเขามีการออกไปหาอาหารใช่ไหม ก็คือเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตเยอะแยะมากมายไปหมด เรื่องรักสามเศร้าของลำหับเกี่ยวหรือไม่ เกี่ยวใช่ไหมคะ เกี่ยวเนาะ ก็คือเป็นรักสามเศร้าของลำหับระหว่างใครลำหับ สมภาแล้วก็ใครอีกคนนึงก็ว่าไปนะคะ โอเค อันนี้เกี่ยวตัดทิ้ง เรื่องการล่าสัตว์ของไม้ไผ่ใช่หรือไม่ ใช่นะคะ ก็มีเกี่ยวอยู่ เพราะว่าเขาไปหาทั้งนกหาทั้งปลานะคะ แต่อันที่ไม่เกี่ยวเนี่ยก็คือการรับเลี้ยงดูคนัง อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ความเป็นมาเฉยๆว่า พอรับเลี้ยงดูคนังก็เลยก่อให้เกิดเป็นเรื่องเงาะป่า แต่การรับเลี้ยงดูคนังไม่ได้เขียนลงในเรื่องเงาะป่านะคะ ต่อมา สามสิบเจ็ด คำในข้อใดหมายถึงต้นทุเรียนในภาษากอยนะคะ หรือว่าภาษาของเงาะป่านั่นเองเนาะ ภาษาเงาะป่านะคะ หาว่าคำไหนที่มันแปลว่าทุเรียน คำแรก เลาะเตี้ยใช่ไหม เลาะเตี้ยอันนี้จะแปลว่าผ้านุ่งผู้ชายนะคะ ผ้านุ่งสำหรับผู้ชายอ่ะสำหรับ ผู้ชายนะคะ อันนี้คือเลาะเตี้ยอ่ะต่อมานะคะ ยะวัง ยะวังนะคะ ยะวังแปลว่าเป็นนกนะคะ นกยะวังก็คือนกขนาดใหญ่อะไรประมาณนั้น นี่ อันนี้แปลว่านกขนาดใหญ่นะคะ ลงมาข้างล่างค่ะ มอเจน มอเจนแปลว่าอะไร มอเจนแปลว่าทุเรียน มอเจนแปลว่าทุเรียน หาเจอหรือยัง หาเจอแล้วเอาวงไว้ ต่อมามาดูคอควายก่อน คอควายกาเบะ กาเบะแปลว่าอะไร กาเบะแปลว่าผลไม้ ก็คือใช้เรียกรวมๆใช่ไหมคะ เรียกเป็นรวมๆว่าผลไม้ แต่ถ้าเป็นทุเรียนเลยเนี่ย เขาจะเรียกว่ามอเจนนั่นเอง ต่อมาคำในข้อใดค่ะไม่ได้หมายถึงนก ยะวังเมื่อกี้หมายถึงไหม หมายถึงนะคะ หมายถึงอันนี้หมายถึงนกคือนกขนาดใหญ่ชนิดนึง บอเลา บอเลาคืออะไร บอเลาคือเขาจะแปลว่ากล้องนะคะ กล้องในที่นี้ไม่ใช่กล้องถ่ายรูปนะ มันเป็นกล้องที่มันเป็นลำๆแบบนี้ แล้วเขาใช้เป่าลูกดอกนะคะ เป็นกล้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใส่ลูกดอกเข้าไปเป่ามาปิ้ว นี่นะคะ เพราะฉะนั้นนี้ไม่ได้แปลว่านก มุเตียวแปลว่านกไหม แปลว่านก ลาเตาะแปลว่านกไหม แปลว่านกนะคะ โอเค ต่อมา มาดูว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงคือเป็นเรื่องจริงใช่ไหม เราไม่ต้องคาดเดานะคะ กอไก่ โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัยตั้งอยู่ในอำเภอพยัคฆ์ใช่หรือไม่ เป็นเรื่องจริงไหมอันนี้ เป็นเรื่องจริงนะคะ ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงอันนี้ได้แล้ว ชั้นป สี่ มีแต่คนเรียนเก่งๆ อันนี้จริงหรือไม่หรือว่าเป็นความคิดเห็น อันก็ไม่แน่นอนเสมอไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จัดเป็นความคิดเห็นนะคะ เป็นแค่ความคิดเห็นของคนคนหนึ่งที่พูดว่าเออชั้นป สี่ มีแต่คนเรียนเก่งๆไปหมดเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันก็จริงบ้างไม่จริงบ้างใช่ไหมงองูคุณครูอัญชลีพรทำไมไม่สอนภาษาไทยอ่ะอันนี้ก็เป็นคำถามขึ้นมาว่า แล้วทำไมคุณครูไม่สอนภาษาไทย แล้วยังไงมันเป็นข้อเท็จจริงหรือความคิดเห็น มันเป็นเหมือนคำถามไปมากกว่าใช่ไหมว่าทำไมไม่สอนภาษาไทยล่ะ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะ ต่อมาคุณครูแดงอาจจะไม่มาโรงเรียน อันนี้เหมือนเป็นการคาดเดาใช่ไหมคะ อาจจะเนี่ยมันเป็นการคาดเดา เพราะฉะนั้นก็เป็นความคิดเห็นของคนคนหนึ่งที่พูดออกมา เพราะฉะนั้นไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ ถามหาข้อเท็จจริงไปแล้ว ข้อนี้เรามาดูว่าอันไหนเป็นการแสดงความคิดเห็น การแสดงความคิดเห็นก็คือจะเป็นความรู้สึก แสดงความรู้สึกของผู้พูดออกมานั่นเองนะคะ โอเค ข้อที่หนึ่งแม่ของฉันเป็นครู แม่ของฉันเป็นครูเป็นความรู้สึกอะไรไหม ไม่นะคะ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงเลยนะคะ พิสูจน์ได้ ชั้นป สี่ทับหนึ่งมีนักเรียน สามสิบหก คน จริงหรือไม่ จริง จริงก็ตัดทิ้ง พวกเราสอบปลายภาควันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก จริงไหม จริงแน่นอนนะคะ ต่อมาฉันไม่ชอบเรียนภาษาไทย อันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นไหม แสดงนะคะ อารมณ์ความรู้สึกของเขาไงว่าเขาไม่ชอบเรียนภาษาไทย เพราะฉะนั้นอันนี้คือการแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะคะ ขอให้น้องๆชั้นป สี่ ทุกคนโชคดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย